ตลาดหุ้นไทยอยู่ที่เดิม 32 ปี วิกฤติหรือโอกาส ปี 2536 SET Index อยู่ที่ 1,200 จุด 32 ปีผ่านไปในปี 2568 นี้ Set Index กำลังจะกลับมาทดสอบที่ 1,200 จุดอีกครั้ง 32 ปีที่ผ่านมานี้ประเทศไทยมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง วันนี้โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทางด่วนรถไฟฟ้า มอเตอร์เวย์ 32 ปีที่แล้วไม่มีวันนี้ภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยมีทั้งภาคผลิตและภาคบริการที่ 32 ปีที่แล้วไม่มี เราลองนึกภาพนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าความสะดวกสบายของประเทศไทยมันเหมือนกับทุกวันนี้หรือเปล่า ประเทศไทยในวันนี้มันแย่เท่ากับ 32 ปีที่แล้วจริงหรือไม่ แล้วทำไม Set Index ในวันนี้ถึงมีค่าเท่ากับ 32 ปีที่แล้ว ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง เรื่องแรกนะคะต้องบอกว่า Set Index นั้นไม่ใช่ตัวเลข GDP ค่ะ ถ้าเราดูที่ตัวเลข GDP นั้นต้องบอกว่าตัวเลข GDP ของประเทศไทยนั้นจะสูงขึ้นมา 4 เท่าเมื่อเทียบกับ 32 ปีที่แล้วนะคะ แต่สำหรับดัชนี Set Index นั้นมองแบบนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะ Set Index นั้นเป็นการคิดผลตอบแทนแบบไม่รวมเงินปันผล ดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราจะเปรียบเทียบโดยเอาเงินปันผลมารวมเนี่ยลองคิดให้ค่าเฉลี่ยของบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั้นนะคะให้ปันผลเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 3% ต่อปี นั่นหมายความว่า 32 ปีที่ผ่านมานั้น เงินที่ลงทุนใน Set Index ทุกวันนี้จะเติบโตขึ้นมา 2.6 เท่า จริงอยู่นะคะว่าบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้น อาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนที่สะท้อนภาพรวมของเศรษฐกิจไทยทั้งหมด แต่ก็ต้องถือได้ว่า 2 สิ่งนี้นั้นมีค่าความสัมพันธ์ต่อกันที่ค่อนข้างสูงมากและที่ตัวเลข GDP ของไทยที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า 32 ปีผ่านไป GDP เติบโต 4 เท่า ในขณะที่ผลตอบแทนของ Set Index เมื่อรวมกับเงินปันผลนั้นเติบโตขึ้นมาแค่ 2.6 เท่า อาจจะเป็นเพราะสาเหตุที่ว่าราคาที่สะท้อนให้เห็นในตลาดหุ้นตอนนี้มันตกต่ำเกินกว่ามูลค่าความเป็นจริง หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องบอกว่าราคาที่สะท้อนมูลค่าของตลาดหุ้นในปี 2536 นั้นมันสูงเกินกว่าความเป็นจริง หรือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเหตุผลทั้ง2ข้อรวมกันก็ได้ค่ะ เรื่องที่2ที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือ Set Index ในวันนี้มีความคาดหวังที่น้อยกว่า 32 ปีที่แล้วมาก ในวันนั้นนะคะประเทศไทยนั้นถูกขนานนามว่าเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชียค่ะ แน่นอนนะคะว่าพอเป็นภาพที่สะท้อนมายังตลาดหุ้นไทยก็ย่อมได้รับพรีเมียม แต่ในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยถูกมองว่าเป็นเสือป่วยแห่งเอเชียค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องสะท้อนมายังตลาดหุ้นไทยที่ถูกจัดให้มีส่วนลดแบบนี้ และทุกคนรู้หรือไม่คะว่าหลายบริษัทในตลาดหุ้นไทยตอนนี้ให้ปันผลเนี่ยสูงถึงระดับ 5-10% อยู่เต็มตลาดไปหมด ซึ่งเมื่อเราเนี่ยนะคะเทียบผลตอบแทนที่ได้จากเงินปันผลจากบริษัทเหล่านี้ กับอัตราดอกเบี้ยที่ได้จากการฝากเงินเนี่ยก็ถือว่าจูงใจกว่ากันมากค่ะ ซึ่งถ้าเราลองมองย้อนกลับไป 20 ปีที่ผ่านมานะคะ แทบจะไม่มีช่วงไหนเลยค่ะ ที่อัตราการจ่ายเงินปันผลของหุ้นที่มีคุณภาพใช้ได้แบบนี้เนี่ยจะมีอัตราที่น่าจูงใจเมื่อเทียบกับ risk free rate ที่สูงขนาดนี้ ย้อนกลับไปอีกครั้งเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงปี 2008 ที่เกิดวิกฤตซับไพรม์ที่ตลาดอเมริกาค่ะ เรื่องที่3นะคะก็ต้องบอกว่า Set Index ในวันนี้เนี่ยนะคะมีส่วนประกอบของบริษัทที่ไม่ได้มีอัตราการเติบโตที่สูงเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา ถ้าเรามองไปที่ตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกานะคะเราจะพบว่า Top 10 นะคะหรือว่าบริษัทที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของดัชนีของเขาเนี่ยล้วนแต่เป็นบริษัทที่มีการเติบโตสูงเป็นบริษัทเทคโนโลยี แต่บริษัท Top 10 ในประเทศไทยนั้นล้วนแต่เป็นธุรกิจดั้งเดิม ธุรกิจพลังงาน ธุรกิจสาธารณูปโภคนะคะ ธุรกิจธนาคาร ธุรกิจโทรคมนาคม ซึ่งก็ต้องยอมรับค่ะว่าธุรกิจเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เซ็กซี่นัก เมื่อรวมเหตุผลทั้งหมดนี้น่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจได้นะคะว่าทำไม Set Index ของไทยถึงไม่ไปไหนเลย ตลาดหุ้นนั้นไม่ได้สนใจค่ะว่าโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยจะล้ำหน้ากว่า 32 ปีที่ผ่านมาแล้วขนาดไหน ตลาดหุ้นนั้นมองเรื่องอนาคตเป็นสำคัญนะคะ ซึ่งก็อาจตีความได้ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังมองว่าเศรษฐกิจไทยแย่ที่สุดในรอบ 20 ปี แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ Set Index นั้นจะอยู่ที่เดิมค่ะ แต่นักลงทุนไทยที่เลือกลงทุนได้อย่างถูกต้องเนี่ยก็ยังได้รับปันผลระหว่างทางมาโดยตลอด ดังนั้นมาถึงคำถามสำคัญนะคะว่าแล้วใน Set Index ที่ระดับนี้ตลาดหุ้นไทยถือเป็นวิกฤตหรือโอกาสกันแน่ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจนะคะว่า Set Index นั้นประกอบไปด้วยการรวมกันของหลายๆกิจการค่ะ ซึ่งในตะกร้า Set Index นี้ก็มีทั้งบริษัทที่ดีและบริษัทที่ไม่ดี และแน่นอนว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้บางบริษัทที่ดีอาจได้รับผลร้ายจากบรรยากาศการลงทุนที่มันไม่ดีตามไปด้วย ดังนั้นถ้าจะบอกว่าเป็นโอกาสเนี่ยก็คงเป็นโอกาสสำหรับคนที่หาบริษัทที่ดีเหล่านั้นเจอท่ามกลางวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ แต่ถ้าหากเราเลือกลงทุนในกิจการที่ไม่ดี บริษัทเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาเป็นวิกฤตให้กับผู้ที่เลือกลงทุนในบริษัทเหล่านั้นอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่เรานะคะว่าจะเลือกบริษัทที่คิดว่ายังดีแบบไม่เหมารวมเข้ามาอยู่ในพอร์ตการลงทุนอย่างไร อย่างน้อยบริษัทเหล่านั้นเนี่ยนะคะควรจะมีกระแสเงินสดที่ดี ไม่มีหนี้มากเกินไป และธุรกิจเนี่ยก็ควรมีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีการเติบโตไปได้ไม่มากก็น้อยในอนาคต ดังนั้นหากเราเห็นบริษัทที่ดีในบรรยากาศที่เลวร้าย มันอาจกลายเป็นโอกาสท่ามกลางวิกฤต ให้เรานั้นได้ร่วมเป็นเจ้าของกิจการที่ดี ในเวลาที่ราคาแบบนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ 32 ปีที่ผ่านมาก็ได้เช่นกันค่ะ